และเราก็ได้ผู้ชนะการเลือกตั้งคนใหม่แล้วนะครับ นั่นก็คือ แม่หมอแพมนั่นเอง ขอบคุณทุกเสียงสนับสนุนที่เลือกดิฉันเข้ามาทำงานนะคะ ทุกคนงงมากนั่นใครวะ ผู้สมัครพรรคไหนเนี่ยไม่รู้สิไม่เคยเห็นมาก่อน ต่อไปนี้ฉันจะบริหารประเทศตามใจของฉันเลยค่ะ ใครขัดใจดิฉันถือว่าผิดกฎหมาย และพอประชาชนได้ยินคำนั้นก็รู้แล้วว่าซวยแล้วหนีแล้วพวกเรา นโยบายแรกที่แม่หมอแพมทำคือ การขุดลอกคลองข้างถนนใหม่ ถนนเส้นไหนไม่มีคลองขนาบข้างก็ทำให้มันมี เพื่อที่เธอจะได้สร้างบ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟให้ทั่วทั้งประเทศไทยเลย น้ำคลองในประเทศไทยต้องได้มาตรฐานขนาดที่ปลาสามารถมีชีวิตอยู่ได้ ถนนเส้นสำคัญในกรุงเทพมหานครทุกเส้นต้องมีบ่อปลาคาร์ฟขนาบข้าง ปลาคาร์ฟไทยต้องดังไกลไม่แพ้ญี่ปุ่น ไม่ใช่แต่ถนนเท่านั้นนะครับ แม้แต่สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญก็ต้องมีปลาคาร์ฟอาศัยอยู่ในคลองด้วย นอกกรุงเทพถนนมอเตอร์เวย์ทั้งหมดต้องมีคลองเลี้ยงปลาคาร์ฟยาวไปตลอดจนสุดสาย และสวนสาธารณะทุกที่ต้องเลี้ยงปลาคาร์ฟด้วยมาตรการนี้ทำให้ประเทศไทยมีชื่อเสียงในสายตานักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก ปีใหม่ที่ผ่านมาพวกเมาและขับเยอะมาก แม่หมอแพมเลยออกกฎหมายใครเมาแล้วขับยึดทรัพย์แม่งเลย ทุกๆกลางคืนจะมีด่านตรวจคอยดักจับคนเมาแล้วขับ ดื่มหรือเปล่าครับสักแก้วก็ดีนะครับคุณตำรวจอ้าวพูดไม่รู้เลยอย่างนี้ไปสงบสติที่โรงพักสักคืนครับและเมื่อส่างเมาทุกคนก็จะนึกขึ้นได้ว่าซวยแล้วฉันหมดตัวแล้ว กฎหมายใหม่ เมาแล้วขับยึดทรัพย์ทั้งโคตรไม่ว่าจะเป็นลูกเศรษฐีร่ำรวยมาจากไหนยึดทรัพย์หมดครับเอาเงินไปบำรุงประเทศชาติ สุขภาพของคนไทยก็สำคัญ แม่หมอแพมสั่งสร้างเครื่องฟอกอากาศยักษ์ดีไซน์ อนุรักษ์ความเป็นไทย ติดตั้งตามจุดต่างๆ ของประเทศไทย ทุกภาค ทุกจังหวัดทำให้ประชาชนทุกคนสามารถสูดหายใจเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าปอดได้โดยไม่ต้องกังวล เบื้องหลังเทคโนโลยีนี้คือไอ้พวกอวตารตามโซเชียลมีเดียที่คอยพ่นมลพิษผ่านคอมเมนต์ toxic พวกนี้ถูกจับโดยจิตสัมผัสของแม่หมอแพม และเมื่อถูกจับมาแล้ว คนพวกนี้ต้องหายใจเข้าลึกๆ เพื่อเอาฝุ่นเข้าปอดของตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นี่แหละไส้กรอง แน่นอนครับ เทคโนโลยีนี้เป็นความลับสุดยอด ประชาชนไม่รู้วิตายนโยบายนี้พวกฉันชอบจังเลยอะสาวโสดคนไหนไม่มีผัว ก็จะมีบริการตู้หาผัวให้ผู้หญิงสามารถมาเลือกได้ว่าอยากจะได้ผู้ชายคนไหนเป็นผัว หากผัวที่ได้ไปติดเกมติดโซเชียลติดเพื่อนติดเหล้าเอามาเคลมได้ใน 30 วัน หรือถ้าใครมีผัวที่แก่แล้ว สามารถเอาผัวเก่ามาแลกผัวใหม่ได้ทันที ความสวยของสุภาพสตรีต้องเป็นเลิศโครงการ 30 บาทศัลยกรรมทั้งหน้า ไม่ต้องกลัวอีกแล้วว่าคนไทยจะสวยสู้ชาติอื่นไม่ได้ สาวไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก แม่หมอแพมออกกฎหมายบ้านทุกหลังต้องปลูกสวนหย่อมและดอกไม้ไว้บนหลังคาไม่มีข้อยกเว้น ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านคนมีตังหรือไม่มีตังต้องมีสวนบนหลังคาหมดบังคับ และจะต้องมีทางเดินสำหรับแมวให้แมวสามารถเดินลัดฝ่าอากาศ ไปที่ไหนก็ได้ตามที่แมวต้องการ แน่นอนย่านชุมชนเก่าก็ไม่มีข้อยกเว้น ใครทำผมทรงตีโป่งทรงมาดามแพม สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ ไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องจับฉลาก กลายเป็นทรงยอดฮิตของประเทศไทยเฉยเลย ด้วยนโยบายทั้งหมดนี้ทำให้ประเทศไทย กลายเป็นสวรรค์ของมาดามแพม เอ้ย ของแม่หมอแพมไปเลย